ครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคอนเฟอร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ จะมาแจก mod ด้วย จะมาแจก mod รถ Paul Walker นะครับ ซึ่งไว้อาลัยเลย นะครับ คือนักบิด The Fast นะครับ ตั้งแต่ภาค 1 จนถึงภาค 5 นะครับ หรือภาค 6 นี่แหละนะครับ จำไม่ค่อยได้หนังนานแล้ว นี่เลยนะครับผมรถ Paul Walker ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นั่งดูเลยครับแม่ ยังไง ฮะ วนรอบเลยเอาวนรอบเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับเรา ไปดูวิธีลงรถกันเลยดีกว่านะครับ ลองไปดูรถนะครับผมวิธีการลงนะครับอันดับแรกให้เราดาวน์โหลดไฟล์ ES Explorer นะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ก็เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ล่าง คลิป <laughs> ใต้ล่างลิงก์คลิปชั่นนะครับผมแล้วก็ สอนวิธีโหลดเกมวิธีย้ายไฟล์ GTA 3.img อะไรก็ต้องทำให้เรียบร้อยตาม คลิป ที่สอนด้วยนะครับวิธีการลงอันดับแรกนะครับมันต้องทำแบบนั้นก่อน แต่นี่คือการแจกก็คือแบบย้ายดูนะครับว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เดี๋ยวแม่งจะไม่รู้กัน อันดับแรกเปิด ES File Explorer มาครับ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ที่พี่กรณ์ ทิ้งให้ดาวน์โหลดไว้นะครับซึ่งเป็นรถของ Paul Walker นั่นเองนะครับ อยู่ใน MEGA ดาวน์โหลดนี้นะครับตัวนี้ b a u l a นะครับ .dff เท่านั้นนะครับ .dff เท่านั้น จำไว้นะครับ brawula.dff นะครับเข้ามาที่ GTA IMG True นะครับกดเปิดไปเลย รอสักครู่นะครับ กด Open IMG นะครับแล้วก็เลื่อนหาคำว่า Android อยู่นี้ Data com.rockstar game นี้นะครับ ไฟล์ txdb ปุ๊บ นี่ TGA T GTA 3.img ตัวนี้แหละกด search หรือว่า select นั่นเอง รถอะไรนะ บรา วู ล่าหรือเปล่าวะ นี่ดาวูล่าดาวูล่าว่า bravura.dff นะครับกด replace แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ mega นะครับ นี่ MEG ดาวน์โหลดแล้วก็บาวูล่านี่นะครับผม กดไปแล้วกด select ไปนะครับ หรือ search นั่นเอง รอสักครู่นะครับ ปึ๊กแสดงว่านี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้น เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าเกมไปดูรถได้เลยนะครับ สำหรับคืนนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ